3 สิ่งดูดพลังแถมทำร้ายสุขภาพของคุณมหาศาล หลายคนบ่นว่าท้อรู้สึกไม่มีพลังไม่มีแรงในการทำงานเลยทำยังไงดีที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถเพิ่มพลังได้เลยในทันที ถ้าคุณไม่มีพลังมันยากมากที่คุณจะประสบความสำเร็จแบบสูงสุด แล้วยิ่งบางคนนะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นอะไร รู้แต่ว่าตื่นมาแล้วมันไม่สดชื่น ไม่มีพลังจะไปหาหมอก็บอกคุณหมอไม่ถูกว่าคุณเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ เคล็ดลับมาให้คุณ 3 อย่างข้อแรกก็คือความเครียดจำเป็นอย่างมากที่คุณจะต้องกำจัดมันออกไปให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม เพราะมันส่งผลต่อสุขภาพของเราระยะยาว วิธีกำจัดความเครียดนะ เช่น ออกไปเที่ยวไปพักผ่อน นั่งสมาธิทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองทำแล้วมันรู้สึกดีอะฝึกมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่ ไม่ใช่มองหาแต่สิ่งที่คุณไม่มี ข้อ 2 นิสัยรับประทานอาหารที่อิ่มจนเกินไป อย่าเสียดายจนเสียหาย อาหารที่สั่งมาแล้วไม่หมดไม่เป็นไร เพราะจะนำคุณไปสู่โรคกรดไหลย้อน ก็คือการเสียหายในอนาคต รับประทานอาหารจำพวกข้าวแป้งน้ำตาลที่มากเกินความจำเป็น คุณสังเกตง่ายๆ ตอนที่คุณทานแป้งเยอะๆ กินข้าวอิ่มๆ คุณจะรู้สึกว่าเพลีย ไม่สดชื่น ง่วงนอน คิดงานอะไรก็คิดไม่ออก แล้วน้ำตาลที่เยอะเกินไปมันจะสะสมเปลี่ยนไปเป็นไขมันทำให้ร่างกายคุณอักเสบ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยให้หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ข้อที่ 3 ใช้ร่างกายของคุณเองนั่นแหละ หลายคนนะคงเคยได้ยินศาสตร์ที่ชื่อว่า NLP ก็คือการใช้ภาษาหรือร่างกายเพื่อที่จะสั่งการหรือมีอิทธิพลต่อตัวคุณเอง 54% เลยนะ ของอารมณ์เราเนี่ยมาจากการที่เราใช้ร่างกาย ถ้าคุณอารมณ์ดี ไม่ว่าอุปสรรคที่ไหนที่มันเข้ามาหาคุณ คุณจะสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นอุปกรณ์ในการไปทำให้คุณสำเร็จได้ แต่ถ้าวันไหนที่คุณอารมณ์เสียหรือจิตตกเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหลายแทนที่มันจะมาส่งเสริมให้คุณทำสิ่งนั้นสำเร็จ มันจะกลายเป็นอุปสรรคหมดเลย เราก็แฮกมันเลย ถ้าคุณอยากใช้ร่างกายเพื่อกำหนดให้อารมณ์คุณดี ให้คุณเดินหลังตรง หน้าตรง ยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะสมองไม่รู้ไงว่าคุณยิ้มจริง ยิ้มหลอก มันก็จะหลั่งสารแห่งความสุขมาให้คุณ แค่เพียงคุณทำอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังชีวิต คุณจะมีพลังเพิ่มขึ้น ที่สำคัญคุณจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ ดังนั้นสรุปวิธีการเพิ่มพลังให้กับตัวคุณเองที่ดีที่สุดคือการที่คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจากภายใน จากการที่คุณเนี่ยดูแลตัวเองมาเป็นอย่างดีสำหรับใครก็ตามนะที่ชอบความรู้แบบวันเนี้ยอยากรู้เคล็ดลับเพิ่มอีกอยากฟังเต็มๆเพราะในหนังสือเสียงเนี่ยมี 9 ข้อแอบเอามาบอกให้คุณ 3 ข้อ คุณสามารถสั่งจองหนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็กปกติเนี่ย 2,990 บาท หมอเฟิร์นให้ราคาเหมือนคนก่อนหน้าเลยพิเศษ 990 บาท ราคาดีมาก เฉพาะคนที่สั่งจองวันนี้ 5 คนเท่านั้น พร้อมให้ฟังทั่วโลก 29 ธันวาคมนี้ สั่งจอง CF วิชามารหน้าเด็กไปที่ข้อความได้เลย ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงเด็กลงทุกวัน รักทุกคนค่ะ